เรื่องครับด้วยสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ไม่ตรงตามฤดูกาลนะครับ รวมถึงฝนที่อาจจะตกน้อยลงเนี่ยพืชบางชนิดอาจจะเติบโตได้ไม่เต็มที่นะครับ แต่ว่ามีชนิดหนึ่งครับ สามารถปลูกไว้ได้ทั้งในหน้าฝนหน้าแล้ง รับประทานเอง ขายก็ได้ก็คือผักหวานนั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการนั้นจะยากง่ายอย่างไร เราไปติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณพรทิวากันทิยาใจครับ
ผักหวานป่าเนี่ยเวลาปลูกเนี่ยห้ามพรวนดิน ห้ามพรวนดินโดยเด็ดขาด เพราะพรวนดินเนี่ย จะทำให้ผักหวานตายยกแปลง เนื่องจากว่า เราพรวนดินเนี่ยเหมือนกับว่าเราไปสับรากที่หากินรากตื้นๆนะครับ
แค่มีกิ่งตอนหรือต้นกล้าและความอดทน ก็สามารถปลูกผักหวานป่าสร้างรายได้เสริม เป็นสิ่งที่ผอ.ป๊อก หรือนายไสวอยู่เนียม เจ้าของสวนผักหวานในจังหวัดสระบุรี บอกเคล็ดลับการปลูกผักหวานไว้รับประทาน หรือไว้เพื่อขายเป็นรายได้
แหล่งปลูกผักหวานป่าที่มีชื่อเสียงของเกษตรกรบ้านเรานะคะ ก็คืออำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี ที่นี่จะเน้นขยายพันธุ์ผักหวานป่าอยู่ 2 วิธีด้วยกันนะคะ ก็คือการปลูกแบบต้นกล้าหรือเบี้ย และก็กิ่งตอนค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกที่จังหวัดสระบุรีค่ะ เป็นศูนย์การศึกษาการเรียนรู้ปลูกผักหวานป่าแบบครบวงจรค่ะ
ผอ.ป๊อก สาธิตวิธีการปลูกผักหวานง่ายๆแบบกิ่งตอน ให้คนที่สนใจทดลองปลูก เริ่มตั้งแต่การเตรียมดินขุดหลุมกว้างลึกประมาณ 25 เซนติเมตร การปลูกแบบกิ่งตอนให้ผักหวานป่ารอดตาย ต้องตัดสั้น 30-40 เซนติเมตร เพราะโดยธรรมชาติของพืชผัก เมื่อได้รับแสงก็มีการสังเคราะห์แสง คายน้ำ จะทำให้นำอาหารมาเลี้ยงลำต้นไม่ทัน ก่อนนำไปลงดินที่ขุดหลุมเตรียมไว้ค่ะ
5กว้าง 25เนี่ยเราก็ใช้ ดินเดิมก่อนนะฮะพยายามทำดินให้มันร่วนซุย นะ
ดินนี่ต้องพรมน้ำไหมคะ
เดี๋ยวก่อนฮะตอนนี้ พอเราเอาดินสมมติว่าดินนี่ผมขุดออกมานะ ดินนี่ผมฟักจากในเนี้ยมาใส่ในกระมังไว้คือส่วนหนึ่ง แล้วเทคนิคคือเอาดินเกษตร ดินเกษตรคือดินที่ผสมใบก้ามปูกับใบมะขามเทศเนี่ย นะฮะผสมกับดินเดิม คำว่าดินเดิมก็คือดินตรงไหนก็ได้ถ้าปลูกที่ต่างจังหวัดก็เอาดินต่างจังหวัดดินเดิมเขาประมาณครึ่งถุง นี่เห็นไหม ครึ่งถุงเพราะฉะนั้นถุงหนึ่งได้2หลุม ผสมลงไปครับคลุกเคล้า นะฮะคลุกเคล้า คลุกเคล้า
เคล็ดลับการปลูกผักหวาน สิ่งสำคัญนอกจากจัดเตรียมดินให้ดีแล้ว คือการดูแลรักษา เน้นการใช้ปุ๋ยคอก ไม่ใช้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์และสารเคมี เคล็ดลับอีกอย่าง คือการใส่ปุ๋ยขี้ค้างคาวค่ะ
ถ้าท่านไม่มีขี้ค้างคาวอัดเม็ดแบบนี้นะฮะ ประมาณ2ช้อนก็พอนะครับ2ช้อน
ถ้าไม่มีขี้ค้างคาว
ถ้าไม่มีขี้ค้างคาวเราก็ใช้ ขี้วัวแห้งขี้ควายแห้งขี้หมูแห้งขี้ไก่แห้งนะครับแล้วเราก็มาคลุกเคล้าเหมือนเดิม นี่ เราจะเห็นว่าพอเราพรมน้ำนะดินจะยุบ นะใช้น้ำ นะครับ นิดนึงแล้วก็กด แล้วก็เสริมให้มันพอดี ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากนะฮะ เหตุผลก็คือต้องการให้ดินมันอยู่ตัว ถ้าเราไปไม่พรมน้ำเนี่ยพอเราปลูกแล้วดินยุบมันก็จะไปท่วมราก นะฮะคือหมายความว่ารากมันยุบลงไปแล้วเวลารดน้ำตอนหลังนะน้ำจะท่วมราก เอาให้ดินมันอยู่ตัวก่อน ปักตรง90องศาเลย เราใช้ดิน เก็บกัน ใช้ดิน นี่ ค้ำไง คืออำพรางร่มให้เขาหน่อย มันเห็นไหมเหมือนร่มแล้ว นี่ ที่เห็นในคลิปอะจะเป็นอย่างนี้
นอกจากรับประทานและสามารถขายได้ถึงกิโลกรัมละ 200 บาท ยอดผักหวานป่ายังนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์หลากหลายชนิด เช่นทองม้วนผักหวาน น้ำผักหวานป่าพร้อมดื่มรสชาติหวานกำลังดีหอมชุ่มคอดับกระหาย เป็นการต่อยอดจากสิ่งที่มีอยู่มาแปรรูป เป็นผลิตภัณฑ์ให้มีมูลค่าเพิ่มเป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภค พรทิวากันทิยาใจ ศูนย์พัฒนาการสื่อสารด้านภัยพิบัติไทย PBS รายงาน
ครับขอบคุณครับคุณพรทิวาก็เป็นทางเลือกได้ฝนตกหรือแล้งก็ปลูกได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างที่เราคุยกันมาก่อนหน้านี้ตลอดเลยนะคะว่าจริงๆเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเนี่ยมันกระทบกับทั่วโลกเลย